นี่ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหนังสือที่ผมมีณตอนนี้นะครับ มันจะเป็นไงเราไปดูกันครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ เป็นเรื่องนี้ จึ๊บ เป็นบันทึกมรณะ เกมล่าท้าอนาคตครับ เรื่องย่อของเรื่องนี้นะครับ ก็คือ การที่เราบันทึกชีวิตประจำวันลงในโทรศัพท์ครับ แต่บันทึกที่เราบันทึกไว้เนี่ย จะเป็นการนำชีวิตเราไปเล่น แล้วเราจะรอดจากบันทึกนี้ยังไง ต้องไปติดตามครับ เป็นเรื่องที่มี 12 เล่มจบครับ เป็นเรื่องที่สนุก สนุกมากๆครับ ต่อไปเรื่องที่2ครับ เรื่องนี้ครับ เบลเซอร์ไดครับ เป็นการ์ตูนเก่านะครับ เป็นเรื่องที่จะพูดเกี่ยวกับมิสติกเกอร์ครับ มิสติกเกอร์จะมีความสามารถแตกต่างกันไป แล้วก็จะเอาไปพัวพันกับเรื่องต่างๆ ครับ เรื่องนี้มี 9 เล่มจบ ครับ ต่อไปเป็น Monster Hunter ครับ Monster Hunter เป็นเรื่องของ อาจารย์คนเดียวกับ Fairy Tail ครับ เป็นเรื่องกับการล่ามอนสเตอร์ต่างๆ แล้วก็ จะเป็นความฝันของพระเอก ความฝันของ ตัวเอกของเรานะครับ ว่าจะเป็นยังไง มีเรื่องนี้4เล่มจบครับ ต่อไปเรื่องนี้ เรื่องนี้เรื่องอะไร ไม่เคยอ่านครับ นี่เรื่องนี้น่าจะมี6เล่มจบครับ ต่อไปเรื่องนี้ เกมปริศนา ล่าพิชิตโลกครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ตัวเอกที่ไม่อยากใช้ชีวิตนะครับ ก็เลยไปเจอ โน้ตบุ๊ก แต่ในโน้ตบุ๊กมีหญิงสาวคนนี้อยู่ จึงต้องไปพัวพันกับเรื่องการแข่งขันต่างๆ จนทำให้ตัวเองอยากใช้ชีวิตมากขึ้นครับ แต่เรื่องเป็นไงก็ต้องไปติดตามครับ เรื่องนี้มี4เล่มจบครับ เรื่องนี้ครับ Overman King Gainer ครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับชายที่ต้องการอพยพหนีออกจากที่ที่ตัวเองอยู่นะตอนนี้ครับ และเรื่องการอพยพมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องเป็นงานลักลอบ จึงไปพัวพันกับ เรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องใหญ่มาก ครับ เรื่องนี้มี7เล่มจบครับ เรื่องต่อไปนะครับ เป็นเรื่อง บัตเดอะสตาร์ วาลา เป็นเรื่องที่เป็นอาจารย์เดียวกับ เรื่อง My Hero ครับ เป็นเรื่องก่อนที่จะวาด My Hero เป็นเรื่องที่กับ คนบัตคือตัวเอกครับ ได้รับความสามารถ ต่างๆนะครับ ที่นี่หน้าคล้ายกับลูกของพระราชาครับ จึงต้องไป จงใช้ความสามารถของหอกนี้ได้ จึงไปพัวพันกับเรื่องต่างๆ ที่มันแสนยากแสนยากสำหรับเขามากครับ ต้องไปติดตามครับ เรื่องนี้2เรื่องจบครับ ต่อไปครับ นี่ครับ จอมช่างอาหารการครับ เป็นเรื่องที่ชายคนนี้เป็นนักดับเพลิงครับ แต่โดนช่วยชีวิตจากกลุ่มช่าง จึงอยากทดแทนบุญคุณนะครับ จึงอยากเป็นช่าง เพื่อทดแทนบุญคุณนั้นครับ เรื่องนี้3เล่มจบครับ เรื่องต่อไปครับ โดราเอมอนครับ เป็นโดราเอมอน Movie Story เป็นเรื่องหนังสือที่ วาดเกี่ยวกับ movie ของ story ของโดราเอมอนเนี่ยครับ แต่จะเป็นในรูปแบบหนังสือแทนครับ ตอนนี้ผมมี4เล่มครับ เรื่องต่อไปครับ R2 ครับ R2 เป็น2เล่มจบครับ แต่ผมไม่เคยอ่าน เรื่องต่อไปครับ เรื่องบัตรพัดครับ บัตรพัด RRGO Adagio เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับราชวงศ์ต่างๆที่ต้องมีการฆ่าล้างกันครับ เป็นเรื่องนี้เป็นภาคแยกมีภาคหลักด้วยครับ แต่ตอนนี้ผมมีภาคแยกเรื่องนี้2เล่มจบครับ เรื่องไปครับ อันนี้เป็นเรื่องเสร็จแล้ว มืออสูรล่าปีศาจนิวเป็นเรื่องที่กับอาจารย์มือปีศาจนะครับ แต่เป็นเรื่องที่เหมือนค่อนข้างเป็นการ์ตูนเฮฮาตลกครับ สนุกครับ อันนี้ อาหารการราชันยักษ์ครับ เป็นเรื่องของคนไทยวาดนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวเหมือนทศกัณฐ์ครับ สนุกครับ ผมมี2เล่ม เรื่องต่อไปครับ โซมะ อันนี้ไม่มีปกยอดนักปรุงโซมะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการทำอาหาร ครัวคุณกุ๊ก ว่าต้องผ่านอุปสรรคที่จะเป็นกุ๊กมืออาชีพ ยากแค่ไหน ต้องลองอ่านครับ สนุกครับ แต่ดีด้วย เรื่องต่อไป พันธสัญญาเนี่ยครับ เป็นเรื่องที่ พูดเกี่ยวกับเด็กที่ถูกเลี้ยงมาให้เป็นอาหารของปีศาจ แต่เด็กพวกเนี้ยอยากหนีรอดออกจาก กระตุโอมโพธิสัตว์นี้ จึงต้องใช้ความสามารถของตัวเองรอดออกมาได้นะครับ เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ ผมมีเล่มหนึ่ง เรื่องนี้ สาวหมาป่ากับนายเครื่องเทศครับ เรื่องนี้ยังไม่เคยอ่านครับ แต่ดูท่าน่าจะน่ารักสนุก ต่อไปครับ ไฮคิว ไฮคิวคู่ตบฟ้าประทาน เป็นเรื่องเกี่ยวกับวอลเลย์บอลครับ เรื่อง ความรักในความรักความสามัคคีในชมรม วอลเลย์บอลครับ เรื่องนี้น่าติดตามครับ ต่อไป เนกิมะครับ มีเล่มเดียว ผมอ่านไม่ค่อยเข้าใจครับ นี่เรื่องนี้ครับ เรื่องเก่า เกมกลคนอัจฉริยะครับ เป็นเรื่องที่ ตอนแรกๆไม่ได้พูดถึงการ์ดหรอกครับ แต่เรื่องหลังๆเริ่มจับทางถูกก็เลยมาวาดเกี่ยวกับการ์ดเพิ่มมากขึ้นครับ เรื่องนี้ค่อนข้างเก่าตั้งแต่ผมเด็กแล้ว เรื่องสุดท้ายครับ โปเกมอน การผจญภัยของโจ เป็นผู้เรื่องเป็นว่าครับ การความสัมพันธ์ของคู่นี้ว่าจะผ่านอุปสรรคได้หรือไม่ โอเคครับ หนังสือทั้งหมดผมก็มีประมาณเท่านี้ครับ